ปิดท้ายกันที่แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาครับ แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาแจ้งมาจาก The Icon Group นะครับ คุณวรัตพล วรัตวรกุลประธานกรรมการบริษัท The Icon Group จำกัดบอกถึงแผนการตลาดในไตรมาส 4 ปี 2565 ว่ายังคงรุกตลาดผลิตภัณฑ์แบรนด์ boom เป็นหลักนะครับ มี 6 พระเอกซุปตาร์ของเมืองไทยประกอบไปด้วยป้องณวัฒน์บอยปกรณ์เวียร์ ศุกลวัฒน์โดมปกรณ์ลำ กันต์ กันตถาวร และพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าเป็นอย่างดี นอกจากนี้มีการเตรียมบุกตลาดทั้งไทยและอาเซียนเพิ่มเติมนะครับ ด้วยการขยายลายสินค้าจากเดิมเพื่อเพิ่มเติมความหลากหลายให้กับแบรนด์มากยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในช่วง Gen Y X Z ที่มีกำลังซื้อรักษาสุขภาพเพิ่มเติมหลังผ่านวิกฤตโควิด -19 เป็นต้นมาครับ
ในช่วงเวลาต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็คงจะยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เหมือนกับ 13 ปีที่ผ่านมาที่มันก็โตมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับ โอเคอาจจะเรียกว่าไงฮะประสบกับปัจจัยลบบ้างนะฮะในเรื่องของวิกฤตโควิด -19 แต่ปัจจัยลบในเรื่องของวิกฤตโควิด -19 เนี่ยมันกลายเป็นปัจจัยบวกที่สนับสนุนทำให้คนเนี่ยเข้าสู่การซื้อการขายสินค้าออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบมากขึ้นกว่าเดิม ก็กลายเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้ออนไลน์เติบโตยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าอย่างวิกฤตที่หนักอย่างโควิดเนี่ยออนไลน์ยังผ่านได้สบายๆก็คงไม่น่าจะมีวิกฤตไหนที่น่ากังวลสักเท่าไหร่แล้วครับ
ประธานกรรมการบริหารบริษัท The Icon Group ยังบอกอีกนะครับว่าแผนการตลาดปี 2566 เตรียมขยายสร้างแบรนด์สินค้าเพิ่มเติมได้แก่ผลิตภัณฑ์โปรตีนเสริม และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะครับ ยังคงมีพรีเซนเตอร์เป็นซุปตาร์ระดับท็อปของเมืองไทย เพื่อเป็นช่องทางการตลาดให้กับบรรดาตัวแทนจำหน่ายครับ นอกเหนือจากกลยุทธ์ 3D คือสินค้าดี ราคาดี และการตลาดดีแล้วนะครับ ยังใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการวางระบบ Dropship Fulfillment ตัวแทนไม่ต้องสต็อกสินค้าสามารถจัดจำหน่ายผ่านการสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง ถือเป็นระบบที่มีการสร้างยอดขายให้กับบริษัทเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ครับ